วงจรข้อนี้ เดี๋ยวเราจะมาหา V ข้อนี้โหนดโหนด มีจุดต่อหนึ่งจุดให้เป็น วี หนึ่ง จุดต่อตรงนี้ วี สอง มีกี่ทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ วี หนึ่ง ก็มีสี่ทาง หนึ่ง ซ้าย ล่าง ล่างสองอันแล้วก็ขึ้นบน ทีนี้ จุดต่ออีกหนึ่งจุด ข้างล่าง เราให้เป็นกาว โหนดเราจะใช้วิธีโหนดวิธีโหนด เราจะหา วี หนึ่ง กับ วี สอง หา วี หนึ่ง วี สอง เราจะใช้วิธีโหนด วิธีทำข้อนี้เป็น supernode สังเกตโหนด วี หนึ่ง วี สอง มีแรงจ่ายแรงดัน อยู่ระหว่างโหนดสองโหนด เป็น super super อ่า มีคำว่าสมการช่วย ที่ supernode วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง สมการช่วยคือ วี หนึ่ง เป็นขั้วลบ ลบ วี หนึ่ง วี สอง เป็นขั้วบวกก็บวก วี สอง เท่ากับ ยี่สิบ อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้ มาดูทิศทางกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกแต่ละโหนด โหนด วี หนึ่ง วี สอง จะอยู่ในสมการเดียวกัน มาดูที่โหนด วี หนึ่ง กระแสวิ่งลงล่าง วี หนึ่ง ส่วนสอง เราจะ สมมุติให้กระแสวิ่งออกจากโหนด เพราะนั้นไอ้สองแอมป์อ่ะมันวิ่งเข้า นี่นะจุดเดียวกัน จุดเดียวกัน จุดเดียวกัน ไอ้สองแอมป์มันวิ่งเข้าเราก็เลยเป็น วิ่งสวนทางกับที่เราสมมุติก็เป็นลบ ลบสอง ทีนี้ วี หนึ่ง วิ่งขึ้นบนไปหา วี สอง ไม่ต้องคิด เพราะว่า สุดท้ายแล้ววิ่งขึ้นไป เดี๋ยวมันจะหักล้างกันหาย จริงๆมันต้องเป็น วี หนึ่ง แล้วไปลบ วี สอง ส่วน สิบ แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยว วี สอง วิ่งกลับมา มันก็จะตัดกันหายอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นซูเปอร์ วี หนึ่ง วี สอง เพราะฉะนั้นไปหา วี สอง ไม่ต้องเขียน ก็เลยลบทิ้ง ต่อมา มาดูฝั่ง วี สอง วิ่งลงผ่าน R วี สอง ส่วน สี่ เจ็ด แอมป์ วิ่งลงทิศทางเดียวกันกันที่เราสมมุติก็เป็นบวก เจ็ด แล้วก็ไอ้ วี สอง วิ่งไปหา วี หนึ่ง ไม่ต้องเขียน เพราะมันหักล้างกับตัวเมื่อกี้ที่เราลบไป แล้วก็เท่ากับ ศูนย์ เราก็หาคอรนอ เอา สี่ เอาคอรนอ เอา สี่ คูณตลอด แล้วก็ได้ สอง วี หนึ่ง ยี่สิบ ทีนี้กดเครื่องคิดเลขมาหา วี หนึ่ง วี สอง เราก็จะได้ วี หนึ่ง เท่ากับ ลบ สิบสามจุด สามสาม โวลต์ วี สอง เท่ากับ หกจุด หกเจ็ด โวลต์ อ่านี้ง่ายๆ ได้ วี หนึ่ง วี สอง